วิธีเจาะน้ำคร่ำนะคะ ก็ P V ประเมิน Bishop Score ก่อนค่ะ แล้วก็ประเมินว่าไม่มีข้อห้ามในการทำหัตถการนะคะ ซึ่งข้อห้ามมีดังนี้เลยค่ะ มี Active Genital Herpes Placenta Previa Vasa Previa มี Cord Presentation แล้วก็ส่วนนั้นไม่ใช่หัวนะคะ หลังจากนั้นถ้า confirm แล้วก็ให้ผู้ป่วยไปปัสสาวะให้เรียบร้อยค่ะ จัดท่า lithotomy แล้วก็เอา bedpan รองนะคะ จากนั้นก็ทำความสะอาดด้วย antiseptic solution ค่ะ ปูผ้าเจาะกลางให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ขอผู้ช่วยหนึ่งคนนะคะ มาคอย monitor fetal heart rate ค่ะ กับจับ uterine contraction เราจะเจาะถุงน้ำคร่ำตอนที่ไม่มี uterine contraction นะคะ เพื่อไม่ให้เกิด cord prolapse ออกมาได้มากขึ้นนะคะ ใช้มือข้างที่ถนัดค่ะ ตรวจภายใน ส่วนมืออีกข้างนะคะ จับ Allis clamp หรือว่า Vulsellum forceps นะคะ ใส่เข้าไปตามนิ้วชี้และนิ้วกลางค่ะ อันนี้ซูมด้านในให้ดูเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปหยิบถุงน้ำคร่ำดึงออกให้แตกนะคะ เมื่อเจาะได้สำเร็จแล้วอย่าเพิ่งเอามือออกมาทันทีนะคะ เอาเครื่องมือออกมาก่อนค่ะ ส่วนมือขวายังคาอยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆ release น้ำประเมินสีน้ำค่ะ ดูว่ามี fetal heart sound drop หรือเปล่านะคะ หรือ cord prolapse หรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วก็สามารถเอามือออกมาได้ค่ะ อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดให้ผู้ป่วยนะคะ หลังจากนี้เราจะให้ผู้ป่วยนอนบนเตียงไม่อนุญาตให้ไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ